ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่าน ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะหลังจากตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะออกไปแล้ว ฟังตอนแรกนะนะคะ943598นะคะ เลขล่าง79ค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขล่าง79เลขหน้า3ตัว729 727เลขท้าย3ตัว154แล้วก็200นะคะ200นะคะ หลายท่านหลายคนก็โชคดีนะคะ หลายท่านหลายคนก็โชคดีที่ติดตามเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนก็ว่า บ่เห็น แต่ว่าที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของปู่ พญานาค มาออก เลขใหญ่เบิดเลยนะคะตัวเลขแนวทางปู่พญานาคได้ใส่แอดมือ ตัวเลขแนวทางปู่พญานาค มึงดูค่ะท่านผู้ชมมึงดู ตัวเลขแนวทางพญานาคมึงดู79879ออก79แล้วก็98เดี๋ยวมื้อวันศุกร์แอดจะไปตามให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เลขปู่พญานาค ปู่พญานาคค่ะท่านผู้ชมค่ะ79แล้วก็8 98คักบ่ เอาไปมือนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะเข้าตัวใดนะคะหลังจากที่ให้ท่านผู้ชมไปแล้ว มีต่องวดแล้วก็มีอันนี้ต่องวดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่องวดให้ท่านผู้ชม อันนี้วิ่งรูดที่2กับ8เข้าที่8เนาะค่ะเนาะตัวเลขจับคู่บ่เข้า นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขจับคู่บ่เข้าถ้าตัวนี้เป็น958สิได้ตัวอยู่ อันนี้เป็น529คันว่า589จังซี่ก็สิได้ตัวคือกันเอา ล่างอย่างเดียว มีคนหนึ่งเพิ่นโทรมาหาแอดอยู่ เพิ่นบอกว่าเจ๊นางให้แม่นจังเลยนะคะ ล่างนี่แม่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวนี้ เลขล่างแห้งเหลือแค่3ชุด แอดตัดเรียบร้อยแล้วเลขล่างเหลือแค่3ชุดนะคะ เลขบน หลักร้อยกับเข่าเที่ยวนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะหลักร้อยกับเข่า แอดให้มาทั้งหมด9ชุดเนาะค่ะเนาะ แอดให้มาทั้งหมด9ชุด เขาเรียกล่างตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะล่างตรงๆ79ล่างตรงๆ79แอดก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้หลาย ตามสไตล์ของแอดนั่นล่ะบ่ค่อยถือเลขหลายเนาะค่ะเนาะ79ตรงๆนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางที่เจนางให้เนาะค่ะเนาะส่วนบนอย่างเดียว บนเขาตะ8นะคะ แอดเน้น58ออก98เน้น58ออก98ส่วนงวดต่อไปค่ะท่านผู้ชมขางวดต่อไป เอาต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะ เอาต่องวดเลย เอาต่องวดเลย วันที่2 คค 67รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเจนางค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดจะให้บน กับให้ล่างไปพร้อมๆกันเลยนะคะแต่ว่าชุดตัดสิมาอีกเทื่อหนึ่ง ชุดตัดสิมาอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าล่างก็ตัดแล้วเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ล่างก็ตัดแล้ว บน เอาบนไปก่อนเนาะค่ะเนาะ บนชุดตัดนะคะ76 75 42 43 90 92หลักร้อย หลักร้อย1กับ4 1กับ4นะคะ แอดจับให้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ176 476 175 475 175 475 ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือบน อันนี้คือชุดบน ชุดล่าง เอาล่างไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ 2 พค 67รัฐบาลไทย ล่างอย่างเดียว แอดให้ควบไปเลยนะคะเด้อเพราะว่า หลายท่านหลายคน ก็จะนำไป ซื้อสลากกินแบ่งไว้เนาะค่ะเนาะ เป็นแค่แนวทางแค่นั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้น เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ล่าง76 86 10 43 53 86 76 20ถ้ามันเน้นตัวใด เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียว เบื้องต้นนะคะเบื้องต้น76 76 86ถ้ามา1 12อีกตัวหนึ่ง12อีกตัวหนึ่ง10แล้วก็12 เดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือชุดล่างอย่างเดียวนะคะ ชุดล่างอย่างเดียว มี 76 86 10 12 43 53 20 อันนี้ชุดล่างอย่างเดียว อันนี้บนอย่างเดียว อันนี้บนอย่างเดียว มี 76 75 อันนี้คือตัวเน้น 42 43 ตัวรอง 90 92 ตัวรองนะคะหลักร้อย 4 กับ 1 1 กับ 4 176 476 175 475 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาแค่นี้ไปก่อนนะคะ ไปเหตุการณ์บ้านผาเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปเหตุการณ์บ้านไว้ก่อน เป็นแนวทางในการที่จะไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อน นี่คือแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะคะ อันนี้บนนะคะ อันนี้คือล่าง อันนี้คือล่างนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ แต่จะมีโค้งสุดท้ายอยู่เหลือหน่อยชุดตัดลงเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชค ขอให้มานนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่นเป็นคลิปเล่าพัฒนาเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ